รอยพุทธบาทเป็นจุด ที่สำคัญ เพื่อจุดหมายปลายทางที่มีความยึดมั่นเพราะทุกคนเราเนี่ยอย่างอื่นไม่ คำนึงถึงไม่ได้คิดถึง ถ้าไม่มีพระบาทที่อย่างเดียว ก็ไม่มีใครขึ้นไปบนเขาแห่งนี้ ฉันถือว่า เขาแห่งนี้ มีความสำคัญก็คือรอยพระบาท ถ้าจะเปรียบเป็น ดนตรี หรือการเล่นก็ เรียกว่าเป็นพระเอก ดังนั้น พระเอกมีความสำคัญ ถ้าเรา ไหว้สถานที่แห่งนั้นแล้วก็ ที่อื่นเราจะไปตรงไหนก่อนก็ได้เพราะมัน มีความสำคัญอยู่อย่างเดียวคือว่าเราจะต้อง มีความเคารพมีความยำเกรงให้มากที่สุด แล้วก็ต้อง ตั้งสติตั้งใจ ให้ดีที่สุดที่จะ เข้าไปถึงสถานที่นั้น ต้อง มีความสังวร คือระวัง แม้กระทั่งกิริยามารยาท การพูดจา ไม่เหมาะไม่สมเราก็ ไปใช้ตรงนั้นไม่ได้เลยระหว่าง ในบริเวณพระบาท ใช่ไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มาก และนอกจากนั้นเราจะไปที่ไหนก่อนก็ได้ หรือเราจะไป
ได้ไหมครับ
ที่
ครับเดี๋ยวผมขอ ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า เสียงจะได้ชัด
เรามีโอกาส ถ้าเราจะขึ้นไป ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือท้าว สักกเทวราช และพระอินทร์ แล้วก็ พระปฏิมากร ที่อยู่บนยอดเขาคือบนห้างฝรั่งนั่นก็อีกมากมาย แล้วเราจะมีศรัทธา ไปไหว้บาทโมคคัลลาบาทสารีบุตร แล้วจะวาดไหว้พระอานนท์ก็นั่นก็เป็นเรื่องของเรา แต่ว่านั่นก็เป็นส่วนประกอบ ถ้าแท้ๆจริงๆอ่ะนะเราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ที่นั่น เพราะว่าเรา เข้ามาในหลักใหญ่แล้วนะ หมายถึงว่าคนเราเนี่ย ถ้าสงครามเนี่ย เราไปตีเมืองหลวงได้แล้วเนี่ยพระบาทเหมือนเมืองหลวงใหญ่ ถ้าเราไปตีเมืองหลวงได้แล้วเนี่ย นับภาษาอะไรกับเมืองเล็กๆเมืองเล็กๆตรงไหนมันก็ได้หมด เพราะงั้นเราไม่ต้องไป กระวี่กระวาดอะไรไม่ต้องสำคัญอะไรมากมายก่ายกอง คือทุกคนมีส่วนที่จะต้องไประมัดระวังตรงนั้น จะพูดจาก็ต้องให้มีกิริยามารยาท อย่าให้พูดหยาบพูดโลน พูดกระชดกระชากแหลกรันอะไรเงี้ยในสถานที่ไม่นั้นเป็นอันตราย และมันก็มีโทษ ต่อเราเอง แล้วก็ทำให้เราเนี่ย อับเฉา เรียกว่าทำให้ราศีตก คนที่ทำอะไรไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ ครั้งคาคานะมันเป็นบริสุทธิ์ราศีมันตกมันอับ เพราะงั้นก็ความศรัทธา ความเลื่อมใสของคนทั่วๆไปเขาก็จะมองว่า มันขาดความเมตตา ถ้าคนที่จะมี ให้คนอื่นเขามองมีเมตตามีความรักใคร่มีความปรารถนานั่นนะ จะต้องมีศีลห้า ศีลห้า เป็นพื้นฐานของพระพุทธศาสนา ให้ว่าศีลห้าไปได้แล้วเนี่ย ทุกคนไปตรงนั้นแล้วมันแคล้วคลาดสิ่งอัปยศทุกอย่างเลย เพราะศีลห้าเนี่ยเป็นการคุ้มครองชีวิตจิตใจคนได้ แต่แก่กาย ก็ระวังกาย ทั้งระวังวาจา ส่วน ใจ มันก็ติดตามไปด้วยกันได้เลย ถ้าระวังกายได้แล้วระวังวาจาได้แล้วก็ใจมันก็ไปได้ ทีนี้ก็สำคัญที่สุดว่า เบื้องต้นเรายังทำไม่ได้ เรายังทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็อยากให้พวกเราทุกคนนี่ มีศีล หรือว่าทุกคนวาดศีลให้ได้ แล้วก็ให้เข้าใจในศีลห้านี่ เราเป็นมนุษย์จะเป็นผู้บริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่เบิกบาน เป็นผู้ประเสริฐ ทำอะไรก็ไม่อับไม่เฉา ไม่แกนไม่เว้าไม่แหว่ง ทำอะไรก็จะมีความเรียบรื่นเรียกว่าราบเสมอเนี่ยของเรา เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละอะไรอะไรไม่เกินศีลน่ะ หากทุกคนเรารู้จักศีลห้าซะแล้วเนี่ย นะจะทำอะไร จะอยู่กับใคร ที่ไหนมันก็สบายทุกอย่างเลย เพราะการปรับตัวมันปรับไปในตัวแล้ว ปรับใจกับกายก็จะต้องปรับตามๆกันไป ในฐานะของคนเราขึ้นไป แล้วก็ เบื้องต้น ทุกคนก็ <coughs> ไปตามทาง เราจะกราบเราจะไหว้ อะไรตรงไหนนั่นเป็นเรื่องศรัทธาของเราเนี่ยเป็นส่วนประกอบตอนนั้นเอง ประกอบตอนนั้นนะแต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือพระบาท เป็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้า ถ้าเราขึ้นไป บนเขาคิชฌกูฏแล้วเนี่ย ไม่ได้ไหว้พระบาทนี่นะเป็นอันว่าเราก็ไม่ไปถึงพระบาทไม่ถึงเขาคิชฌกูฏ คนที่ถึงคิชฌกูฏก็ต้องไปไหว้พระบาทถ้าคนไปไหว้พระบาทไม่ถึงคิชฌกูฏก็ไม่ไหว้พระบาท นี่เป็นหลักสำคัญ ของคนที่ปรารถนาตั้งอกตั้งใจมาจากบ้าน เราคิดเป็นนานบางเป็นเดือนนะ เอ๊ะกูจะมาได้หรือไม่ได้จะมีเวลาไปได้เราคิดเป็นเดือนเดือนนะคนจะมาพระบาทนะ ไม่จะคิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มานะ คิดอะไรมาอยู่ไม่ได้ขาดบกพร่องอะไรบ้าง ไปแล้วที่บ้านมันขาดอะไรมันใครจะอยู่ใครจะดูใครจะแล มันทุกอย่างเนี่ยนะมันดูถอยหลังไปบางทีก็ไม่ได้มา บางทีคิดไปคิดมาปีนั้นไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาทั้งปี บางทีคนคิดไปนานหรอกมา2 ปีปีมา2 ครั้ง3 ครั้งก็มี เนี่ยเขา ว่ากันตรงนี้เพราะงั้นก็ เรื่องของพระบาท คนก็มากัน แต่ในปัจจุบันนี่เขารู้กันทั่ว แล้วเรื่องศีลห้าเนี่ย <coughs> เขาก็รู้สึกว่า ฟัง ใน โทรทัศน์เนี่ยมักจะ ขยับไปใช้ศีลห้ากันแหละ พระสงฆ์องค์เจ้า แล้วก็ ในที่ประชุม เขาบอกว่าต้องให้ไปเอาศีลกันมาก แล้วก็ให้ สวดมนต์กันมากๆแล้วก็จะการแนะนำให้ญาติโยมมาสวดมนต์ สมัย รุ่นหลวงพ่อเป็นหนุ่มๆหรือยังบวชประมาณสัก10 พรรษา20 พรรษา ญาติโยมเนี่ยเขาจะวันพระ8 ค่ำ15 ค่ำ เขาจะนำกันมาฟังพระสวดมนต์ในโบสถ์ มากันเยอะเลย นะสวดตกเย็นก็มาแล้วมาสวดกัน พอพระสวดจบก็กลับบ้านกัน ไปไหนไปฟังพระสวดมนต์กันเขามีกลอง ตีกลองเย็นกลองแล้วก็ตอนพระจบก็ต้องตีอีก ครั้งหนึ่ง ญาติโยมเขาได้ยิน ตีกลองเขาก็สา ธุ โอ้ยรุ่นนั้นเขาได้บุญกันเยอะเลย แล้วนี่กลองก็ไม่ได้ตี มันตีมันก็ไม่ได้ยิน มันก็ไปเปิดวิทยุเปิดโทรทัศน์ดูกันแล้วจะบินที่ไหนล่ะตีกลองมันจะยินที่ไหนมันเป็นการอับเฉาไปหมดเลยนะ มัน ไม่สามารถที่จะปลุกระดมอะไรได้หรอกเราตีกลองมันก็ไม่ได้ยิน แต่ก่อนนี่นะตีกลองที่วัดนั่นนะปากพลวงได้ยินดินแดงได้ยินนะ เพราะว่าอะไรล่ะ โทรทัศน์ก็ไม่มีเครื่องไฟขยายเสียงอะไรไม่มี แล้วก็มีต้นไม้สูงๆเนี่ย ฟังโดดมาก เครื่องขยายเนี่ย เปิดที่นี่นะ ก่อนนั้นฉันมีเครื่อง500 วัตต์ ดังไปถึงชาติไทย โอ้พูดที่นี่จากใครพลวงได้ยิน โอ้โห มาเดี๋ยวนี้มัน1,000 วัตต์ห้า มันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยกแจกกแจกแจก
อืม
เพราะงั้นการสงบระงับ เสียงเงียบเนี่ยมันสู้โบราณเขาไม่ได้ โบราณเขามีต้นไม้สูงสูง แล้วก็มันก็ลอดไปก็ ใบไม้ต้นไม้ เสียงพูดสนุกไปทั่วไปหมดเลย
เดี๋ยวนี้ต่างกันนะปู่นะ วัดเรากับสมัยก่อนเนี่ยต่างกันเยอะความเป็นอยู่
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะเลย
แม้แต่จิตใจของคนมาวัดนะฮะทำบุญ
จิตใจของคน มาทำบุญก็แปลกแตกต่างกัน บางที คนบางคน เห็นของพระเหลือเยอะแยะมันก็เอากลับบ้าน
อืม
คนโบราณเขาไม่เอาเลยนะ
ครับ
เหลือมากๆเป็นของนกของกาให้เหลือให้หมูให้หมาให้เป็ดให้ไก่ เขาไม่เอาเลย ตอนนี้เผลอไม่ได้หรอกนะ บางทีคนงาน คนนั่นๆไม่ได้กินนะมันเหยียบพลึบ ไม่ได้ยิ่งเป็นยิ่งในกรุงเทพแล้วยิ่งเสร็จเลย
ครับ
ไปฉัน พระวัดมากๆแล้วทำพิธีฉัน มันจ้องเอาถุงใส่เลยละ บางทีเด็กวัดเนี่ยยังไม่ทันกินหรอก ฉันเป็นผู้ดูแลพระ
มี เห็น เดี๋ยวนี้เยอะเห็นเยอะ
ทำพิธีเกี่ยวกับไปอบรมกันพระ400-500 องค์เนี่ยบางทีลูกศิษย์วัดที่ไปทำไม่ได้กินมันเอาใส่ถุงเกลี้ยง
ก็ไปหมดแล้วพอทุกมันก็ใส่เลย
มันจ้องโอ้ยมันจ้องรู้เชียวพอพระสอนมันจ้องแล้วเจ็บสายเจ็บสายเจ็บสาย ฉันเคยดูแลแทนสมเด็จหลายครั้งที่ประชุมนะสมเด็จไปอยู่ฉันดูแล เกี่ยวกับพวกนี้โอ้โหอย่างนี้เชียว แต่ก่อนนี่นะ ผมไม่มีเลยนะเขาไม่เอาเลย มาเดี๋ยวนี้เผลอนะ บางทีมันมาจากบ้านนะมาทำบุญมันไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ละครั้งกลับมันมีของกลับติดบ้านไปมีผักมีแกงมีอะไรใส่โถมันไป
เดี๋ยวนี้เอาน้ำไปด้วย
เออเออเออ
เอาน้ำไปด้วย
เออ
ตอนที่ เปิดเขาปิดเขานะครับ
อืม
ผมเห็นคนที่ผมเห็นนะเห็นคนขึ้นไปนะเขาเตรียมถุงก็แก๊บไปด้วยเลยนะ
อืม
หลวงปู่บอกว่าแบ่งคนละชิ้นเป็นยาเป็นอะไรนะครับเขาก็แบ่งกันไปบางคนโอ้โหใส่เป็นถุงเลย
อืม อืม
ใส่เป็นถุงเลยคือไม่เราผมไม่ทราบว่าเจตนาเขามาทำบุญหรือก็เอามาร่วมหรือ
อืม
อยากได้ของเอาไปอย่างเดียวไม่เอามาร่วมนะ
เออ โอ้ยอันนี้มันจะหลอกกระสอบใส่
ครับ
ถ้าเอาจริงๆมันไม่มันโอ้โหว่าเราสวนว่าเจ็บๆทุกครั้งเลยนะไม่ได้เคยนั่นแหละว่าเจ็บๆมาก ไม่มีความละอายไม่มียางละอาย
อืม
เพราะว่ากันพักหนึ่งนะอย่างบนวัดพักของเรา แต่คนอื่นก็ว่าก็ไม่ได้ไม่กล้าว่า
ครับต้องปู่ว่านะครับ
ว่าแล้วเขาเกลียดเอาอีกแล้ว ฉันไม่เอาจะเห็นว่า
เดี๋ยวลองปู่นึกดูว่าเออเอาตรงไหนให้อย่างศีลห้าแล้วผมว่าน่าจะโดน
อืม
ให้ตะบนร้องแล้วเขามีลูกคอเขามีลีลาเขาอยู่แล้วคนที่ชอบเขาแฟนคลับเขาหรือคนที่ฟังมันจะเพราะอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่จะให้แหล่แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่จะเพิ่มเติมปู่ก็เดี๋ยวผมก็ให้ปู่อัดเสียงเข้าไปเลย
แล้วจะมา แล้วสินะ เขาว่าไปเดี๋ยว เขามันโอ้โหแล้วนี่เขาพูดกันเขาไม่ เอาไม่ ชิกอ่ะ
ครับ
ถ้าพระ เมื่อเช้านี่พระ วัดปากน้ำ จะเป็นรองเจ้าวาดอะไรไงพูดมิซิกพูดโอ้ ถ้าพูดอย่างนี้เองครับพูดครับเขา ถ้ามีตอนแล้วก็ตอนแล้วก็พูด
ใช่ใช่
มีอะไรห้าอย่างสี่อย่างก็พูดห้าอย่างสี่อย่างอะไรก็อบายในสี่อย่างห้าอย่าง
ทำท่าไม่สคริปต์ออกไป
อ๋อครับ ถ้าต่อไปแล้วก็ก่อนปวดจะไปประเทศแล้วก็นั่นไป
ครับ ทำสคริปต์ทำอะไร
ก็ดีอย่างก็ดี แต่เราทำงานเขาไม่เป็นอ่ะมันเรื่องอะไรขึ้นมาก็พูดแล้วไปแล้ว
แต่ปู่ก็พูดดีนะฮะที่ผมฟังพูดก็สอนคนแล้วก็อยู่ในรูปแบบแล้วก็ไม่ยาวมาก แต่ว่าคนจะเอาไปใช้หรือเปล่าแค่นั้นนะ
อืม
อย่างปู่เนี่ยผมไปกับปู่ทุกครั้งนะปู่
อืม
จะเป็นงานเล็กงานเจิมบ้านงานอะไรแต่พูดสอนศีลห้าอย่างเดียวเลย
อืม
นะฮะนั่นดีนะครับแต่ว่าไม่รู้เขาจะเอาไปใช้
เขาไม่บ้างครับ
มีบ้างนะครับมีบ้าง
ไม่บ้างไม่ บ้าง มาผมเขาก็ไปบอกว่าพ่อหนูถ้าอย่างนี้ดีแล้วดีแล้วเชื่อท่านพ่อตามท่านพ่อ โอ้หนูได้ดีมากและสบายมากอ๋อดีอ่ะ ถ้าบนเขานี่เขากลับไปเขาก็ได้กันเนี่ยเขาเอาศีลห้าเนี่ยไปใช้กัน คือศีลห้าเนี่ยพระสอนน้อย สอนแล้วก็ไม่ได้บอกเขามันผิดมันถูกยังไงไม่เคยพูดแล้วถามเขาไหม เมื่อวานซืนหลวงพ่อไปพูดก็พูดเรื่อง เรื่อง สุโขอุจโยความสะสมบุญนำมาซึ่งสุข แล้วก็พูดไปไปนึกว่าวันนี้เราจะเอาอะไรพูดดีไปนั่งนั่งรู้ก็พูด พอเสร็จแล้วถามว่า ความสุข คือบุญน่ะ เป็นความปรารถนาของ สาธุชนทั่วไป แต่ขณะเดียวทำไมเราทำทำไมบุญเราทำทำไม ถามอย่างนี้นะพูดไปถามไปพูดไปถามไป บุญมันเกิดจากอะไร ทำไมเราต้องทำบุญ อะไรก็ถามไปเรื่อยๆเขาก็ชอบ ถามด้วยตอบด้วยถามใครตอบได้บ้างไหนไหนไหนว่าเขาชอบ นั่งชอบกันนั่งฟัง สมุดจดกัน เพราะนั้นมาเต็มเลย2 วันอ๋อ คือคนในเมืองเองนะฮะเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเขา เรียกราคาแต่ขาย
ครับ
เขาไม่ได้เคยฟังธรรมะธรรมโมอะไร มันก็ ว่าเขาก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปสอนเขาโดยถูกทางถูกต้องแล้วมันก็ ทำได้ สมมติว่าเขานั่งค้าขายอยู่ ถ้าเขาได้ศีลห้าเขานั่งไปขายของไปเขานึกถึงศีลห้าไปมันก็ได้ประโยชน์เขา
ครับ
ตอนนี้มันนึกศีลห้าไม่ได้อ่ะไม่รู้เหมือนเราอยากจะกินแกง แต่ไม่รู้ว่าเราแกงเราชื่อยังไงมันไม่รู้จะไปทำนะ <laughs> อยากจะกินเหมือนกันมะม่วงแต่ไม่รู้จักมะม่วงอ่ะ
ว่าไหนอร่อยอันไหนดีอย่างนี้นะปู่
ไม่รู้จัก เพราะงั้นเราต้องใช้ให้รู้จักของ ก็ ใช้ได้
ปู่ครับอย่างบนเขาจากเนี้ยขึ้นไปถึงบนเขาเนี่ยปู่อยากจะให้แหล่ในช่วงไหนบ้างหรือตรงไหนที่มีสิ่งมหัศจรรย์ตรงไหนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ลูกหลานได้นับถือนะครับที่ไปบางคนเขาไม่รู้นะครับที่มานี่เขาไม่รู้แต่ให้ปู่แนะนำนะครับ
อ๋อ ความจริงแล้วเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นี่ เรามีความยึดมั่นอยู่ก็ความสำคัญก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อย เราผ่านที่ ผ่านพ้นด่าน เราก็ยกมือขึ้นไหว้สักครั้งหนึ่ง ลูกจะเดินไปขอคุ้มไกลโลกให้ปลอดภัยอะไรก็อย่างนี้ตรงนี้เป็นจุดแรกหยุดเคารพเขา